อยากแลอยากทนอยากลองอยากสมเป็นคู่สร้างสมแม่และเป็นสาวตะคมเป็นหนึ่งในล้านสั้นแล้วแก้วตาสิ่งมีนาคีพันมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีปัญหายังเลย ขับเอ้ยละโอมาสาวแม่ห้างนางมีดับมีดีนี่เดือสมภาการนั่นพี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อให้ถูกเจาะถูกเจาะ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 ถูกเจาะถูกเจาะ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 
เฝ้าอย่าเฝ้า จะใส่ สิไปใส่ สิไปใส่ สิไปใส่
ไม่เนี่ย ว่าสิไปขามอนิเตอร์ข้างบนมันมีจังมีผามัน โทษทีครับมันหลวง เคยถึกจอชดไงมาหลายคนก็ตั้งสั่งมันบ่พังจังสั่งมันบ่ห่างจังกะทอนี่น้องพี่อย่าเพิ่มชีวิตกับแม่ห่างแต่แล้ว บ่ขัดขืนเลยไหม เออสั่งน้อง จบแล้วบ่